สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักซิลิโคนกัน ซิลิโคนที่เราเสริมหน้าอกจริงๆ ถ้าเป็นที่ The SiB เนี่ยเราเลือกใช้ทุกยี่ห้อผ่านอย.แต่ว่าจะมีใครรู้ขนาดไหนว่าอย.มันไม่ได้ว่าขอมาหนึ่งรอบแล้วมันจะอยู่ได้ สิบ ปี ยี่สิบ ปี การขออย.ต้องขอทุกปีแล้วก็ทุกครั้งนะคะ หรือแม้แค่ซิลิโคนยี่ห้อเดียวกันแต่ต่างรุ่นเนี่ยเช่น moderate profile แล้วไปเอา low profile เข้าต้องขอใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกระบวนการในการตรวจสอบสำหรับการเลือกใช้ซิลิโคนของ The SiB ซิลิโคนมีหลายยี่ห้อมากค่ะ อาทิเช่น Allergan Euromed Sebbin นะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ <coughs> ถ้า Allergan เนี่ยเป็นยี่ห้อของทางอเมริกานะคะ Allergan Natrelle เป็นยี่ห้อของอเมริกา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการใช้น้อยลงนะคะ Natrelle มีการเรียกคืนซิลิโคนบางส่วน เนื่องจากมี ผิว surface ที่มันเป็น biotechnology แล้วก็เกิดในเรื่องของ พังผืดค่อนข้างเยอะก็มีการถูกดึงคืนออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันเทคโนโลยีมันมีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะคะ นี่มาดูรูปแบบของซิลิโคนก่อนนะคะ ซิลิโคนจริงๆมันก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือผิวเรียบกับผิวทรายนะคะ เนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกัน ปัจจุบันมีผิวที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา <coughs> เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนทรงก็จะมีสองทรงนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมกับทรงหยดน้ำนะคะ ตัวอย่างมาให้ดู ทรงกลมก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนทรงหยดน้ำก็จะมีการทิ้ง curve ทิ้ง slope ใครชอบแบบไหนคุยได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราจะเลือกซิลิโคนให้กับคนไข้สักหนึ่งคนเนี่ย เราจะต้องดูองค์ประกอบโดยรวม ดูความชอบของเขาก่อน อย่างเช่น ถ้าทรงหยดน้ำก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติ โดยส่วนใหญ่หมอชอบนะคะ สมัยก่อนใช้เยอะ แต่ปัจจุบันก็มีซิลิโคนรุ่นใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะ เวลาใส่ก็จะมีการทิ้งตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงกลมก็จะได้เนินค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเน้นเนินด้านบน แต่ละอันก็จะตอบสนองที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องประเมินฐานหน้าอกของเดิมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของทรงหยดน้ำนะคะ ทรงกลม ทรงกลมก็จะมี low profile moderate profile high profile ultra high นะคะ ก็จะเป็น step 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 ไปยิ่งขึ้น ไอ้คำว่า low profile หมายความว่าอะไร หมายความว่าฐานมันกว้างค่ะ พอฐานมันกว้างมันก็จะแบน พอฐานมันแคบลงมันก็จะนูนขึ้น พอฐานมันแคบลงแคบลงมันก็จะนูนขึ้นนูนขึ้นนะคะ ก็จะเป็น step ไป ถามว่าในแต่ละคนจะเลือกใช้แบบไหน เราจะต้องวัดฐานหน้าอกของเขาก่อน ฐาน ฐานตัว ฐานหน้าอกของแต่ละข้าง ดูสรีระทั้งหมด ดูฐานหน้าอกเป็นสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงไทยไซส์ตัวเล็กๆ ฐานหน้าอกแคบๆ แล้วก็จะใช้เป็นพวก high profile ultra high ก็คือฐานแคบเน้นความพุ่งก็จะได้ในเรื่องของความเซ็กซี่ด้วย แต่ถ้าเป็น <coughs> สาวประเภทสอง คนที่ฐานตัวกว้าง ก็จะอาจจะเลือกเป็น moderate profile low profile นะคะ อ่า มันก็จะได้ในเรื่องของความชิดมากขึ้น ก็จะเหมาะกับคนที่ฐานตัวกว้าง ฐานหน้าอกกว้างนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า แต่ละอันก็จะมี detail ของเขามากพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นยูโรเมดยูโรจะเป็นของฝรั่งเศสค่ะ ไม่แน่ใจปัจจุบันหา distributor ในเมืองไทยไม่ค่อยได้สมัยก่อนใช้เยอะอยู่ค่ะ ตัวยูโรก็จะเหมือนเหมือน <coughs> Allergan เมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะแบ่งเป็น low profile moderate profile high profile แบ่งเป็นทรงกลมทรงหยดน้ำแบ่งเป็นผิวเรียบผิวทรายนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สมัยก่อนใช้เยอะมากพอสมควรนะคะ Natel Natel เป็นของอเมริกา เป็นบริษัทลูกพี่ลูกน้องกับของ Allergan นะคะ เป็นบริษัทเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่มันมีการพัฒนาขึ้นมานะคะ Natel ก็จะแบ่งเหมือน Allergan เลย ทรงกลมทรงหยดน้ำผิวเรียบผิวทราย แล้วก็ low profile moderate profile high profile นะคะ ก็จะประมาณนี้ Sebin Sebin ก็เป็นของฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นซิลิโคนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ช่วงหลังค่ะ ตัวยูโรมันหาใช้ค่อนข้างยาก ก็มี Sebin เข้ามาแทน พวกนี้ก็ มีการตรวจวิเคราะห์ในเรื่องของอย.กันตลอดเวลานะคะ ตัว Sebin ก็จะเหมือนเหมือนเหมือน Mentor เหมือนเหมือน Natel เลยนะคะ ส่วนซิลิโคนที่เราใช้ถ้าเป็นที่ The SiB โดยส่วนใหญ่เราจะโดยส่วนโดยส่วนตัวหมอจะเลือกใช้เป็นตัว Mentor นะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ต้องบอกว่าตัว Motiva ก็ค่อนข้างมาแรงนะคะสำหรับตัว Motiva เนี่ยค่ะเป็นซิลิโคนของเกาหลีนะคะ เป็นซิลิโคนที่ค่อนข้างมาแรงมากพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่า มีการพัฒนาของซิลิโคนหลายแบบมากนะคะอาทิเช่นหนึ่งถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเลยว่าสีมันไม่เหมือนกันนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะอ่ะมาพูดถึงความแตกต่างของตัวซิลิโคนของ Motiva ทั้งหมดก่อนเลยนะคะ เมื่อเทียบกับตัว Mentor หนึ่งนะคะเขาจะมีตัวชิปนะคะชิปจะเป็นตัวที่ใช้สแกนรุ่นของตัวซิลิโคนนะคะ เนื้อเจลมีความแตกต่างกัน เปลือกของตัว Motiva เนี่ยมีทั้งหมด หก ชั้นนะคะ ใช้เป็นเทคโนโลยี Blue Coat ก็คือมันจะ coat ด้วยสีน้ำเงินนะคะอ่ามันหายไปละ อันนี้ก็ได้ค่ะ คือเวลาถ้าเกิดว่ามันมีการแตกหรือมีการฉีกขาดจะเห็น cracking ก็คือสีน้ำเงินมันจะไม่ต่อกันทั้งหมดนะคะ มันก็เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่สามารถที่จะ detect การฉีกขาดรั่วซึมของตัวซิลิโคนได้ ค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากมันมีเปลือกหนาถึง หก ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปลือก หก ชั้นเนี่ยโอกาสที่ซิลิโคนฉีกขาดจะค่อนข้างน้อยมาก แต่เขาหมายความว่ามันฉีกขาดชั้นใดชั้นหนึ่งเขาก็สามารถที่จะเคลมได้นะคะ ส่วน <coughs> ข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งของตัว Motiva เนี่ยก็เป็นในเรื่องของตรงนี้จะเป็นรูที่ใช้สำหรับคือซิลิโคนจะแบ่งออกเป็นสอง part คือเปลือกกับเนื้อเจลนะคะอ่าตรงนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการ fill เจลเข้าไปก่อนที่จะเอาอะไรมาปิด การปิดทับของของตัว Motiva เนี่ยเขาเคลมว่ามันมีการหลอมจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะฉีกขาดรั่วซึมตรงตำแหน่งเนี้ยตัวบริษัทเคลมว่าค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ ข้อแตกต่างอีกอันนึงที่สำคัญของตัวเจลของ Motiva เนี่ยก็คือเจลเขาจะมีความ elasticity ค่อนข้างสูง หมายความว่ายืดได้ไกลมากนะคะ ยืดได้ไกลก็คงรูปได้ จะแตกต่างจากเจลของตัว Mentor นะคะ ข้อดีก็คือความยืดหยุ่นมันค่อนข้างสูง ยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นรุ่น ergonomic ergonomic เนี่ยบางที่เขาจะเคลมว่ามันสามารถไหลตามการเปลี่ยนแปลงท่าทางของเรา ซึ่งจริงๆทุกยี่ห้อเป็นหมด แต่ว่าความหนืดหรือว่าการไหลของแต่ของซิลิโคนแต่ละอันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นตัว Motiva เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่หนึ่งทำการตลาดค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ดังมากในเกาหลี พอพอดังมาที่เกาหลีก็ดังมาถึงเมืองไทยนะคะ สิ่งที่ชัดเจนของตัว Motiva คือ เจลจะค่อนข้างคงรูป เมื่อเจลคงรูปสิ่งที่ได้คือความเซ็กซี่ค่ะ ใส่เข้าไปยังไงก็จะมีเป็นลักษณะเป็นบล็อกแบบนั้น เพราะฉะนั้นจะได้ในเรื่องของเนินที่ชัดเจนกว่าขอบด้านในทรงที่ที่เป็นลักษณะครึ่งวงกลมที่ชัดเจน เพราะฉะนั้น Motiva จะได้ในเรื่องของความเซ็กซี่มากๆนะคะ ใครที่เน้นเซ็กซี่หรือว่า อยากได้เซ็กซี่นิดหน่อยก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ส่วนตัว Mentor นะคะ <coughs> Mentor เนี่ยก็เป็นซิลิโคนของอเมริกาใช้กันมานานแล้วนะคะ ตัว Mentor เองก็จะแบ่งออกเป็นตั้งแต่ หมอพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแบ่งเป็นทรงกลมทรงหยดน้ำนะคะ ส่วน Motiva เนี่ยเขาจะเคลมว่าของเขาซิลิโคนมีการไหล จะมีการความคล้ายคลึงของตัว หยดน้ำอยู่ในตัวนะคะแต่จริงๆอาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นทรงหยดน้ำของตัวโมของตัว Mentor คือเป็นทรงที่มีการทิ้งตัวไปเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทรงกลมทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็ทรงกลมเป็น low profile moderate profile high profile ultra high อะไรมีเหมือนกันหมดนะคะ ส่วนหยดน้ำของตัว Mentor เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามรุ่น ก็จะเน้นในเรื่องของความชิด ความแคบ ความคล้อยนะคะ ตรงนี้แพทย์จะเป็นคนประเมินในการเลือกรุ่นให้นะคะ ตัวอ่า ตัวซิลิโคนของตัว Mentor เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น cohesive gel เป็น memorial gel คำว่า memorial gel หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะไปบีบหรือจะไปทำอะไรก็ตาม มันจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ cohesive คือมีความยึดเกาะกันค่อนข้างแน่นนะคะ เพราะฉะนั้น คงเคยเห็นคลิปเวลาที่เราเอามีดมาตัดซิลิโคน ซิลิโคนมันจะไม่ได้ไหลออกไปตรงไหน ก็คือเนื้อเจลมันมีการเกาะตัวกันค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็ มีความจำตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ ก็คือไม่ค่อยเสียทรง ก็จะเป็นข้อดีของตัว ตัวโมติว่าของตัว Mentor นะคะ Mentor อาจจะมี weak point ในเรื่องของตรง fill ตรงนี้บ้างนิดนึง เขาไม่ได้หลอมหลอมเหลวขนาดของตัว Motiva นะคะ แต่ว่าก็แทบจะไม่เคยเจอการฉีกขาดรั่วซึมตรงตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็เปลือกก็จะยังยังเป็นเปลือกที่เป็นเปลือกชั้นเดียวอยู่นะคะ แล้วก็ เปลือกก็จะมีความหนาแล้วก็แข็งแรงนะคะ ที่สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ยตัว Mentor เองก็มีรุ่นใหม่ออกมา เขาเรียกว่ารุ่น Extra Gel นะคะ ถ้ามาได้สัมผัสจะรู้เลยค่ะว่าความยืดหยุ่นความนิ่มจะแตกต่างกันมาก ถ้าเป็น Extra Gel เนี่ยเนื้อจะนิ่มมาก จับง่ายนิ่มมาก แล้วก็แผลเล็กลงนะคะ สามารถที่จะยัดซิลิโคนได้ง่ายขึ้นนะคะ เปลือกบาง เปลือกบางลง แต่คำว่าเปลือกบางไม่ได้หมายความว่ามันจะฉีกขาดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจในคุณภาพได้ หรือแม้แต่ตำแหน่งของการซีลก็ตาม การซีลปิดก็มีความแน่นแล้วก็มีความ firm มากขึ้นนะคะ เจลมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นนะคะ แล้วก็คงตัวไม่เสียรูป แล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งของรุ่นใหม่นะคะ ของทั้ง Mentor กับ Motiva เนี่ยก็คือเขา fill เจลค่อนข้างแน่นประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การ fill เจลค่อนข้างแน่นมันจะลดในเรื่องของการเกิด ripping การเกิดริ้วรอยในอนาคตได้ เหมาะสำหรับเคสแก้หรือเคสที่มีปัญหาริ้วรอยอยู่แต่เดิมนะคะ แล้วก็สองรุ่นนี้ค่ะ confirm นะคะว่าแผลเล็กนะคะ ทั้ง Mentor แล้วก็ทั้ง Motiva ก็เลยเป็นซิลิโคนที่ The SiB Clinic เลือกใช้มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Motiva รุ่นมีชิป รุ่นไม่มีชิป Mentor รุ่น Standard แล้วก็ Mentor รุ่น Extra Gel นะคะ ทั้งทั้งหมดที่เราใช้ก็จะต้องผ่านการการันตีด้วย อย.ไทย แล้วก็ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา approve นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณสมบัติของซิลิโคนได้เลย ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับซิลิโคนนะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนดี จะเลือกแบบไหนชอบแบบไหนจริงๆเข้ามาดูได้นะคะ มองไม่สามารถบอกได้ค่ะว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากัน ถามว่ามันมันเป็นการดูองค์ประกอบโดยรวม อย่างเช่นดูสรีระทั้งหมด ดูความนิ่ม ดูความชอบความเซ็กซี่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูฐานหน้าอกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำแล้วก็เลือกให้ให้เหมาะกับคนที่สุดเพื่อให้ออกมาเป็น Barbie Breast ที่สวยแล้วก็โดนใจในทุกๆคนโดยอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยค่ะ